ในปีนี้จะมีใครมาขอคุณแต่งงานไหม มาดูกันค่ะ อาจารย์มีไพ่ให้คุณเลือกทั้งหมด 4 ใบนะคะ อาจารย์จะนับ1ถึง4แล้วให้คุณเลือกมา1หมายเลขค่ะ 1 2 3 4 เลือกเลยค่ะ ใบที่1นะคะ 6 เหรียญค่ะ คุณอาจจะยังไม่ได้แต่งงาน แต่ว่าคุณจะมีเงินก้อนโตมาใช้หนี้ หมดหนี้หมดสินค่ะ หมายเลข2นะคะ คุณอาจจะยังไม่ได้แต่งงาน แต่ว่าคุณจะมีชื่อเสียงดังเป็นซุปตา เป็นเน็ตไอดอลเป็นบุคคลชื่อดังที่ประสบความสำเร็จในสายงานค่ะ หมายเลข3นะคะ คุณอาจจะยังไม่ได้แต่งงาน แต่ว่าจะมีชายหนุ่มหรือหญิงสาวมาชอบคุณมาบอกรักคุณทำให้คุณมีแฟนมีชีวิตรักที่ดีในปีนี้ค่ะ และหมายเลข4ใบสุดท้ายนะคะไพ่สี่ไม้เท้าจะมีคนมาขอคุณแต่งงานค่ะ คุณจะได้แต่งงานอย่างแน่นอนในปีนี้นะคะ ยินดีด้วยค่ะ